สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินจะมาสรุปนะคะ สรุปในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสอง ปี หกสี่ นะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะสามนอยนะคะ ว่าเข้าหรือว่าหลุดนะคะ โอเคนะคะไปรับชมกันเลยจ้า แอดมินอะเขียนมาหกนะคะเด่นวิ่งหกนะคะแต่ว่าแอดมินก็ไปตัดมาหกสามนะคะว่าเสียดายจังเลยอะ เพื่อนๆ เขามาหกสามเนี่ยแอดมินเอาหกสี่อะหกสามไปไม่ถึงอะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้ถือว่าหลุดนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาตามต่อนะคะสูตร มัดรวมสามนอยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรกองแก๊งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ นำมาตามต่อนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เดือนสอง ปีหกสิบสี่นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวม มัดรวมสามนอยนะคะ แอดมินคำนวณได้เลข หกนะคะ หกกับห้านะคะ วิ่ง เด่นนะคะ เรามาลูดกันเลยค่ะลูดหกนะคะ ศูนย์หก เอาแอดมินก็ไปรูดศูนย์หกอ๋อไม่เป็นไรนะคะ หก หนึ่ง หก สองหก สาม หกสี่ หกห้านะคะ เรามารูดห้ากันนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะ นี่เด่นนะคะ อันนี้รองนะคะเรามาดูชุดกันกันนะคะ ชุดกัน หก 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 เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ สาม สอง หนึ่ง หก นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ หกสอง ห้าห้า ตัวรอง ห้าห้า นะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกันที่แอดมินชอบ ห้าศูนย์ กับ หกเจ็ด นะคะ ชุดกัน เรามาวิ่งเดี่ยวนะคะ วิ่งเดี่ยว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็อาจจะเอาไปรูดเองก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็เข้านะคะ แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ จดไว้นะคะ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งศูนย์แปดสองหกห้า นี้นะคะ ทุกท่านเอาไปรูดเองก็ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้แอดมินคำนวณมาได้นะคะ ว่าถามว่าเข้าไหม ต้องมีแหละเข้าตรงนี้ แนวทางตัวเลขนะคะ มีเข้าบ้าง มีหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็กด กดติดตามให้ด้วยนะคะ จดไว้นะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวทางดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ แคปไว้จดไว้เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะแอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะใครที่ชื่นชอบก็กราบขอบคุณมากนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปแนวทางตัวเลขเอามาฝากทุกท่านได้รับชมทุกวันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพคือสำคัญที่สุดนะคะ ไม่มีอะไรดีเท่าสุขภาพของเราแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินไม่ขอพูดมากนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ยัง หายยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกทุกคนนะคะ แอดมินก็พูดผิดพูดถูกก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ